โอ้คิดถึงไหมเนี่ย
คิดถึงสุดหัวใจเลย
โอ้ยนี่เสียใจด้วย
นั่งตักพิงผิง
หลายคนสงสัยว่าทำไมใส่มงกุฎตั้งแต่เพลงแรกเลย
นั่งตักพิงผิง
เอาทำไมล่ะครับ
โอ้โหเวทีที่แล้วลมโกรกผมปลิวหมดเลยครับ
อ๋อ ดีไม่โกรกเอามงกุฎไปด้วย
อุ้ยไปแล้วครับห้าร้อยปลิวไปแล้วครับ
อ่า
ขอบคุณครับ ครับ ซื้อเสื้อมาให้โอ้ขอบคุณครับ ใส่ตอนนี้เลยนะ โอ้โห ร้อนมากเลยนะแม่
อะไรนะโอ้ยเสื้อ
โอ้ให้เสื้อมาด้วย
อ่า
มันจะเข้ากันไหม
นั่นเอ้ย
โอ้โหร้อนแม่ เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันให้ลองก่อนเดี๋ยวงานหน้างานหน้า ขอบคุณเสื้อนะครับคุณแม่ครับ เสื้อแม็กด้วยขอบคุณครับสวยงามมากครับผม
อ๋อ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
จะใส่เข้าไปได้ยังไงคะ
ร้อนมาก ไม่โอเคไหมเอาขึ้นอีกไหมเอาขึ้นอีกหน่อยก็ดีครับพี่
มันร้อนจ้า
เออ
ขอน้ำหน่อยแต่กระหายมาก
จะดื่มน้ำแล้วเหรอ
จะดื่มน้ำอีกแล้วครับจบเพลงแรก
จบเพลงแรกก็จะดื่มน้ำเลย
จบเพลงแรกก็เอาเลย
แล้วน้ำธรรมดาเราดื่มได้ไหมล่ะ
ดื่มไม่ได้เลยฮะ
ต้องดื่มน้ำของ
Workpoint
นี่
โอ้ขอบคุณนะครับแม่
อ่ะตอนนี้ดื่มน้ำมะม่วงไปก่อน
ดื่มน้ำดื่มน้ำมะม่วงก่อนอ่า
<laughs> อันนี้น้ำ ไรอันดื่มน้ำนะครับตบมือครับตบมือครับผม
หมดขวดไปจ้า
มันร้อนมากมันร้อนมาก
อ๋อ
โอ้ขอบคุณครับครับน้องนะครับผมขอบคุณครับ
ร้อนมาก น้องบ่นว่าร้อนมากแล้วดูน้องใส่เสื้อมาสิอ่ะ
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะร้อนขนาดนี้
อ่า
อ่ะ
ยังปรับตัวไม่ทันไงเพิ่งกลับเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปน้องหน่อย
ถ้ามาแถวเนี้ยจะเจอ
โอเค
น้องเขาน่ารักอยู่นะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ เซลฟี่จะเห็นไหมฮะ
ลงเป็นฝอยๆ แล้วก็น้อยๆ น้ำลาย
โอเคขอบคุณครับมามา ฝากไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวต่อเลยแล้วกันนะ
เดี๋ยวต้องขอบคุณขอบคุณท่านเจ้าภาพวันนี้
ขอบคุณเจ้าภาพด้วย
นะครับคุณประคองปู่เจริญและคุณน้อยธนิกุลครับปรบมือกับท่านด้วย
ครับผม ขอบคุณหน่อยคร
นะครับผัม
บ
และต้องขอบคุณ Workpoint กับยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยที่ทำให้มาเจอกันตรงนี้ครับผม
ครับผม ครับผม
เชิญครับคุณไรอัน
เดี๋ยวยิงกันไปฮะ
ครับ
ฉันรักเพลงลูกทุ่งครับ
เดี๋ยวมงกุฎอันนี้ไปเดี๋ยวขึ้นมงกุฎมงกุฎหัวใจนะคะเสื้อแม่นิตยาแล้วก็กุหลาบ
ปรบมือตามจังหวะได้นะครับทุกคนครับ
กุหลาบ
อันนี้จะมีใครถอดเสื้ออีกไหมครับ รักในเพลงลูกทุ่ง จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำเนา มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานรื่นรมหรือว่าตรงเศร้า
บอกให้โบก็ไม่ส่งไปให้โบอีก
เป็นทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราเริ่มเงาบทเพลงคลายเหงาให้ชีวิตนี้ว่า
เอาให้โบไว้เลย
เด็กไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบ้างสักครั้ง
เอา
นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกลา
อันให้เปลี่ยนมงกุฎนะคะ
เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง
ขอบคุณดาวร้อยดวงนะคะ
เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจ
ขอบคุณมงกุฎแม่แววนะคะ
เรื่อยมา
แล้วก็หัวใจด้วยนะคะ แล้วก็
ส่งต่อไปบอกถึงความ
วงกลมแม่นุชด้วยนะคะ
ห่วงหาให้คนที่จากลา
ผีเสื้อแม่นิตยานะคะ แล้วก็กุหลาบครูติ๋วด้วยนะคะแล้วก็
เกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคืน ลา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  ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมน้ำพ่อพาฟืนลุงส่งรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดแรงหรือฟ้าจะร้องเหนื่อย
แล้วแต่ แล้วแต่
เหนื่อยแค่ไหนถึงล้มแต่ยังยืนแรกกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงยอม บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงา ปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง ลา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 
ขอแหวนห้าร้อยให้ด้วย
เป็นเสียงเพลงบอกรั
เอาแหวนก่อน
ก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องอะไรมันใจอยู่ไกลกลิ่นดินกลิ่นฝนชื่นใจในทุกวันคื เป็นเพลงที่ร้องร้องไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินก็ชื่นใจ ฉันรักเพลงลูกทุ่ง
พี่เอ๋ ฝากแหวนวงหนึ่ง
ขอเสียงปรบมือคน